เดี๋ยววันนี้มาแนะนำ process ใหม่ ไม่ใช่ process ดีกว่า ก็คือหลักการเดิมดีกว่า รายงานนะครับ แต่ก่อนเราจะลิงก์ Jasper นะครับ ก็คือกดเพื่อเข้ามาลิงก์ Jasper แล้วก็มาใช้งานในนี้ เพื่อให้ user เข้ามา input control ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพื่อเอาแบบง่ายๆ สมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ กดปุ๊บ ก็จะได้รายงานแล้วก็ออกเป็น พี ดี เอฟ ออกเป็น Excel โอเค ทีนี้เปลี่ยนใหม่ก็คือเวอร์ชันสิบแปด ครับ ของทาง ineco นะครับ ก็คือเรามาเปลี่ยนเป็นระบบรายงานละ ก็ก็มาผูก Jasper ให้เรียบร้อย ใส่รหัส โอเค ใส่ path ให้ถูกต้องว่าเป็น path ไหน อันนี้ path เดียวกันนะครับ path เดิมเลยอันนี้ path เดียวกัน ดู path ตรงนี้ อันนี้ทุกคลิปน่าจะอธิบายไปแล้ว เหมือนผูกรายงาน Jasper ปกติเลยครับ โอเค จากนั้นมาที่เมนู เมนูใหญ่ตรงนี้ปึ๊บ จริงๆ เราสามารถใส่ได้หลายรายงานนะครับ ก็พอดีผมใส่ถ้าไม่มี parent ก็จะไม่ไม่ไม่ขึ้น ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ทำไว้อยู่แค่หนึ่งรายงานเอง ให้หลักเห็นหลักการก่อนครับ ก็คือเราฝังไว้ใน Odoo เลย แล้วก็ถ้าสมมุติเราไปทำผ่าน Cloudflare หรือเงี้ย เราไม่ต้องไปทำ tunnel ให้กับตัว Jasper ละ ถ้าทำอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่ามันสามารถคุยกันหลังบ้านได้ครับ ตัวอย่างนะครับ พอดีอันนี้ไม่ได้อยู่ใน query แต่เอาให้เห็นพารามิเตอร์ออกมาข้างหน้าแล้วกัน ง่ายง่ายสุด ก็คือให้เห็นก่อนมีการเปลี่ยนแปลง โอเคครับ ตัวนี้เลย วันที่สิบแปด ลองเปลี่ยนวันดู สอง สี่ นะครับ อ่า สองเป็นสี่ อารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวลอง การแก้ไขรายงานมันมันมันง่ายครับ ที่เราใช้ Jasper ครับ มันเร็ว สักครู่นะครับ อ่ะ สมมติผมอยากเข้ามาแก้ให้มันขยับไปนิดหนึ่ง พอดีมันดูติดติดติดไปใช่ไหมครับ อืม โทษที ผิด ผิด อ๋อ ฟอนต์พอดีฟอนต์มันในนี่ เดี๋ยวขอชัวร์ๆโอเค ปึ๊บ นี้เอาให้มันใหญ่กว่านี้ Jasper มันเร็วมากครับ อันนี้ ใหญ่ๆ จัดกลาง คือเหมาะเหมาะในการทำรายงานครับ ขึ้นมีหน่อย อันนี้ อ่า ขึ้นไปเลยปึ๊บ ไปดูผลลัพธ์กัน เลือกรายงานใหม่ จริงๆไม่เลือกไม่ใส่ก็ได้นะครับ มันจะเป็นเนา อารมณ์ประมาณนี้ โอเคเลี่ยง อ๋อพอดีผมไม่ได้ดักว่าตรงนี้มันส่งเข้าพารามิเตอร์ไม่ครบ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ คือต่อขยายได้รายงานตรงนี้สามารถไปอยู่ได้ทุกแผนก แล้วก็เราเข้ามาทำรายงานของแผนกใครแผนกมันมาวิเคราะห์ ทีนี้มันมันมันได้เร็วขึ้นแล้วก็เขาสามารถดาวน์โหลดได้เลย อ่า ไม่จำเป็นต้อง เด้งเขา Jasper ละเผื่อใครทำบน บนคลาวด์หรืออะไรเงี้ยครับ อืม ประมาณนี้ ไม่จำเป็นต้องเข้ามาหน้านี้ หรือว่าทำเหมือนเดิมท่าเดิมก็ได้ ถ้าใคร ทำลิงก์ pop up เข้ามาเหมือนเดิมก็ได้ ก็มาเลือกวันที่ถึงวันที่ได้เหมือนกันครับ อันนี้เป็นรูปแบบเก่า โอเคครับผมครับ